สิ่งที่คุณได้สอนมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันทำให้เราเป็นเรื่องปกติ นะ หยุด
นี่ปี 2024 แล้ว ก็ยังอยู่กับเกมหมานี่ เพิ่งกลับมาเล่นใน รอบเกือบ1 ปีหลังจากปิดไป Identity Fight ในปี 2013 ไป ตอนนี้ก็กลับมาเล่นอีกรอบนึง อันนี้ก็จะเป็นการลงแรงนะ ซึ่งไม่ได้เล่นนาน ตัวละครใหม่ด้วย ต้องมานั่งจำอีกว่าตัวละคร ทำอะไรได้บ้าง ค่อนข้างน่ารำคาญอยู่ มันจะไล่มาสู่คือ วางกันลงไป นี่ยังเหลือ4เครื่องนะ1คน1เครื่องก็ตามสเต็ป เจอใครเนี่ยเจอ นักเขียนนิยายเนอะ เหมือนหมอจะมาช่วยนะหมอจะ โดนตันหน้าไป โดน ถ้าใครเข้าเฟส2เพราะฉะนั้นหมายถึงโดนอีกโดนหน้าอีกรอบก็ตายไปเลย บินเลย อันนี้เขาวิ่ง ไม่ควรวิ่งแบบนี้นะ เจอตัวละครอีกาไม่ วิ่งฉีกยังไงก็ไม่ทัน ต้องหาไม้เอา เขาวิ่งผิดทางด้วย กดผิดกดผิดอันนี้กดผิด บินไปแล้วหนึ่ง หลังจากนี้จะไล่ใครต่อเราก็ต้องมา ไล่นักเขียนนิยายสินะ ไม่ฉีกแบบนี้ เอาเปลี่ยน มาไล่หมอแทน ไม่ไล่แล้วนะเขียนนิยายเครื่องนี้ก็ใกล้ติดแล้วด้วย คือไม่ได้เล่นนานนะแรงมันก็ตกมาอยู่ที่จระเข้เลย โดดไปแล้ว ทำไงต่อเอามา ปัจจุบัน เครื่องเหลืออยู่3เครื่อง มาแล้ว ติด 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 สวย นายไปช่วยหมอแล้ว หมอฮิวนะ หมอฮิว ทนายทำไงต่อ น่าจะต้องมาช่วย นายวิ่งมาตรงพระแม่ วิ่งมาตรงรูปปั้น แล้วก็มาช่วย วาร์ปมาแล้ว ทนาย โดนไป แล้วก็ต้องซ้ำนัก เขียนนิยายนะ ซ้ำ คือตอนนี้รูปเกมเซยจะชนะยากมาก แต่ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ชนะถ้านักเขียนนิยายอยู่ตรงนี้ ก็ล้มไปแล้ว ก็ต้องปาฏิหาริย์จริงๆถ้าจะชนะได้ วันนี้ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร ใครจะมาช่วยทนายนะทนายอีกแล้ว หมอก็เหมือนจะเพิ่งปั่นเสร็จป่ะ อ้าวล้มไปแล้วนะเขียนนิยาย เดี๋ยวเราไล่ ทนายต่อ ยังไงยังไง โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าไม่โดน โดน ทนายวิ่งไปตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ลืมไปแล้ว กำแพงศักดิ์สิทธิ์ แต่ตอนนี้เห็นนะเครื่องนั้นสั่น เครื่องนั้นสั่น ส่งอีกาไปก่อน เพราะว่าหมอเหลือหมอคนเดียวแล้ว เราจะได้ซ้ำได้ จะได้ไล่ต่อได้ มาแล้ว หมอวิ่งไปช่วยทนายนะตอนนี้ มันชนะไม่ มันเสมอยากมาก ล้มหมอล้มนะ ยังไงต่อยังไง ทนาย ขึ้นโรงพยาบาลนะขึ้นชั้น2เหมือนเราไม่เห็นนะ จะเห็นนะ ทนายเขาน่าจะหาทางมาช่วย นั่นไง ลงมาแบบนี้ โดน ก็เก็บ4ไปตานี้ เป็นแรงค์แมทด้วย ใครก็ คลิปนะ ก็ ช่วงนี้ก็ เป็นคลิปตามที่อยากลงแล้วกัน ไม่ได้ลงมาเกือบปีนึงแล้ว แต่คลิปสั้น คลิปนี้ ก็ โชคดีทุกคน นานๆทีจะกลับมาเล่น เกมหมานี่ เกมหมาดิก็ ไม่รู้ว่าจะลงคลิปเร็วๆนี้ไหม ก็ ไว้เจอกันครั้งหน้า